นักเรียน และประชาชนได้พร้อมใจมาชม
วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสวนหมอกคำรีสอร์ท นายสมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ชัย ปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจ กำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ในการดำเนินงานโครงการ สัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติและเพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยวันที่ สี่ กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันประสูติ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี ซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ ทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยกรมปศุสัตว์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงจัดทำโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้าขึ้น เพื่อสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ และเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการเข้าถึงจุดให้บริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีนได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุมพื้นที่มากที่สุด โดยมีกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การให้บริการผ่าตัดทำหมัน ฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับสุนัขและแมว ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่เจ้าของสัตว์และประชาชนทั่วไปเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ให้ความรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้า และการเลี้ยงสัตว์อย่างถูกวิธี
เป้าหมายในการดำเนินโครงการ บริการผ่าตัดสุนัขและแมว และฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน สี่ กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมัน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขและแมว ตามโครงการต่างๆของกรมปศุสัตว์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันได้ทำการผ่าตัดสุนัขและแมวจำนวน เก้าร้อยแปดสิบ ตัว และบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน สี่พันหกร้อยหกสิบเก้า ตัว